สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูมัทฉะคาวามิที่เพื่อนๆขอมา อยากให้ทำมัทฉะลาเต้ยี่ห้อนี้ให้หน่อยว่าสูตรไหนลงตัว โอเคจ้า วันนี้มาทำสามแก้วพร้อมกันเลย ส่วนผสมหลักแน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นมัทฉะคาวามินะคะ ราคาประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบห้า บาท อยู่ที่พื้นที่ด้วยแกะซองออกมาก็จะเป็นผงมัทฉะสีเขียวเนื้อละเอียดแบบนี้นะคะ เราเริ่มทำกันที่แก้ว สิบหก ออนซ์เลยค่ะ ตักผงมัทฉะคาวามิที่ หนึ่ง ช้อนชา น้ำร้อน สามสิบห้า มิลลิลิตร เอาแค่นิดเดียวพอละลายผงมัทฉะนะคะ เราจะไปเน้นที่ความนม ถ้าใครมีแปรงตีมัทฉะก็ใช้แปรงไม้ไผ่ได้ หรือจะใช้เครื่องตีฟองนมก็ได้ค่ะหรือใช้ช้อนชงแบบนี้ก็ได้ตามความถนัด เติมนมข้นหวานลงไป ยี่สิบ มิลลิลิตร ใส่มัทฉะเลยค่ะ สูตรนี้เราทำเป็นทูโทนแบบสีเขียวอยู่ข้างล่างนะคะ และสีขาวอยู่ข้างบน ผสมนมข้นหวานและมัทฉะให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน สีของมัทฉะหลังจากชงนมข้นหวานก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็ยังถือว่าเขียวเข้มอยู่ พอได้แบบนี้ก็เอาไปเทใส่แก้ว สิบหก ออนซ์ เทไว้ชั้นล่างเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วอัดแน่นๆนะคะ ลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดค่ะ เพื่อเขาจะได้แยกชั้นได้อย่างชัดเจนนมข้นจืดปริมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่อยๆราดลงไปนะคะ เขาจะได้แยกชั้นตามด้วยนมพาสเจอร์ไรซ์ หรือใช้เมจิ ใครใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตร เพื่อนๆจะผสมนมข้นจืดกับนมสดก่อนแล้วค่อยมาเททีเดียวทีหลังก็ได้นะคะ ตามความถนัด ท็อปปิ้งด้วยฟองนมนิดนึงค่ะ ให้เขาดูน่ารักขึ้น หรือใครจะไม่ทำก็เติมน้ำแข็งนิดนึงแล้วก็ปิดฝาจ้าเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมคะ ไปต่อกันที่แก้ว สิบแปด ออนซ์ตักผงมัทฉะของคาวามิที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ น้ำร้อน สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เหมือนเดิมเลย ละลายผงมัทฉะให้เข้ากับน้ำร้อนดี ใช้อุปกรณ์ตามที่เรามีหรือตามถนัดเลยค่ะ แก้วนี้ลี่จะเอานมสีขาวไว้ด้านล่าง เทนมสดที่ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ และนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้หมดเกลี้ยงๆถ้วยแล้วก็ผสมนมให้เข้ากันในแก้วเสิร์ฟได้เลยนะคะ เพราะมีแต่ของเย็นๆค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว สิบแปด ออนซ์ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมคือลดช่องว่างของน้ำแข็งให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ ค่อยๆเทชาเขียวราดด้านบนอย่างเบามือค่ะ เขาก็จะแยกชั้นให้แบบนี้ เพิ่มความน่ารักคาวาอิให้เมนูมัทฉะคาวามิด้วยฟองนมประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะก็จะช่วยให้ความมัทฉะมีความกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้แล้ว การเพิ่มฟองนมช่วยให้รสมัทฉะกลมกล่อมดื่มง่ายขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเน้นมัทฉะเข้มๆอ่ะ แนะนำว่าไม่ต้องท็อปฟองนมค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราใส่ผงมัทฉะคาวามิที่ สอง ช้อนชา ลี่ไม่ได้ตักพูนช้อนมากนะคะ เนื่องจากมัทฉะเขามีความเข้มข้นอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ น้ำร้อนที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ละลายผงมัทฉะให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อน แก้วนี้ก็จะเอานมสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ ใส่นมสดที่ แปดสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ห้าสิบห้ามิลลิลิตร และนมข้นหวาน สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ สูตรในวันนี้ลี่จะทำแบบหวานกลมกล่อมไม่ได้หวานมากนะคะ เพื่อให้เน้นความเป็นรสมัทฉะค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่ชอบหวานมากๆ แนะนำว่าให้เพิ่มน้ำเชื่อม ไม่ต้องเพิ่มนมข้นหวานนะคะ ไม่เช่นนั้นความนมจะไปกลบกลิ่นแล้วก็รสของมัทฉะมากเกินไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย สาม แก้วก่อนดื่มก็คนให้เข้ากันด้วยนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นรสชาติข้างล่างก็จะหวาน ตรงมัทฉะก็จะขมเลย สำหรับรสชาติลี่ชอบแบบแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ที่ไม่ท็อปฟองนมมากกว่านะ เนื่องจากเขามีความมัทฉะเข้มข้นที่สุดค่ะ แต่ทั้งนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กินมัทฉะเข้มมากเนาะ ก็แนะนำว่าให้ท็อปฟองนม หรือถ้าขี้เกียจตีฟองนมก็เพิ่มนมสดหรือนมข้นจืดจะดีกว่าค่ะทุกเมนูที่แบ่งปันสามารถปรับรสชาติได้ตามชอบเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย